ครับเพื่อนๆทุกคนครับวัตถุดิบมื้อนี้ครับเป็นปลาครับ ปลาพรมตัวหนึ่งครับกับปลาไทยครับ ไข่พร้อมครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอมครับใบกะเพราครับเอาไว้ใส่ต้มปลาครับเพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยวถ้าให้น้ำมันสุกแล้วก็จะเอาปลาใส่ครับมาปรุงกันครับ ว่าต้มปลาของเฮามื้อนี้สิออกรสชาติมาแบบใดครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับ ตั้งกระทะครับใส่เครื่องครับเพื่อนๆทุกคนครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับมะพริกแล้วก็มะขามเปียกครับ ต้มปลาครับมื้อนี้จัดเมนูต้มปลามาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวถ้าให้น้ำมันเดือดแล้วจังเอาปลามาใส่ครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับเพื่อนๆทุกคนครับ น้ำต้มปลาของเฮาก็เดือดแล้วครับ เดี๋ยวเอาปลาใส่ครับ เสียงบ่ค่อยดีปานใดนะครับเป็นหวัดครับไปตกปลาตากแดดตากฝนครับ สุดท้ายก็โดนเรียบร้อยครับเป็นไข้หวัดครับ แต่ก็บ่หนักปานใดครับกินยาแล้วก็ หอมแดงไปนำครับ เดี๋ยวเอาปลาใส่ครับเพื่อนๆทุกคนครับน้ำเดือดแล้วครับ ตัวนี้ปลาไข่ครับนี่ครับ ใส่เป็นโตเลยครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้ครับเพื่อนๆทุกคนครับ ถ้าให้ปลามันสุกแล้วก็มาชิมเบิ่งรสชาติครับโอเคครับ เรียบร้อยรอให้ปลามันสุกครับ อืมสุกแล้วครับเพื่อนๆทุกคนครับนี่ครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งรสชาติซะก่อนครับขาดเหลือหยังก็เติมลงไปครับ นี่ครับมะขามเปียกครับ พอดีครับ เดี๋ยวใส่ต้นหอมเลยครับ นะครับ ต้นหอมใบกะเพราครับ ใส่เข้าไปครับให้มันหอม นะครับ ใส่ให้เบิดครับผัก เรียบร้อยครับเพื่อนๆทุกคนครับนี่ครับ ต้มปลาใส่ ใบกะเพราครับนี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับต้มปลาพร้อมรับประทานครับ สดน้ำร้อนๆครับ ผมก็เป็นหวัดครับเหมาะกับนี่ครับต้มปลาร้อนๆนะครับจังโล่งครับ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาเมนูครับ ต้มปลาแบบบ้านๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ กินต้มปลานำกันเด้อเพื่อนๆทุกคนครับแซ่บๆนำกันครับสดน้ำร้อนสวัสดีครับบ๊ายบาย